กอรมนจังหวัดนนทบุรีครับร่วมประชุมแนวทางการขับเคลื่อนตามโครงการจัดตั้งหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ห้องรัตนาธิเบศรชั้น 2 จังหวัดนนทบุรีครับดร.สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี มีผอ.รมน.จังหวัดนนทบุรี มีพันเอกบำรุงวิชาธรรองผอ.รมน.จังหวัดนนทบุรี แล้วก็คณะ ร่วมประชุมกันผ่านระบบออนไลน์ Google Meet มีการประชุมแนวทางการขับเคลื่อนตามโครงการจัดตั้งหมู่บ้านสีฟ้า ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง ร่วมกับคณะพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคหนึ่งมีผอ.รมน.ภาคหนึ่งนะครับร่วมกันก็เพื่อสร้างความตระหนักรู้ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านชุมชน และตำบลครับให้มีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็สร้างความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ผู้ปกครองท้องที่ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทุกภาคส่วนครับให้มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้าน ให้กับชุมชน และในระดับตำบล รวมถึงอำเภอ ให้เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้อย่างยั่งยืน